ว้าว ดิเจม play Squid Game เฮ้ยดูดิ มันช่างสวยหล่อเท่จริงๆเลยอะ ดิเจมเล่น Squid Game EP ที่ 1 ชื่อคลิปว่า
เล่น Squid Game โคตรเสียวเลยอะโคตรเสียวเลย
<laughs> ไป โอ้ว้าวดิเจมรอด ว้าวดิเจมดิเจมห้ามตายเด็ดขาดนะ ดิเจมต้องชนะ ดิเจมเจมเย้เย้มามาโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว เ
จมบอกชิวๆครับชิวๆครับบอกเลยว่าชิวๆครับ
ไปไปไป วู้ ว้าวว้าว ใช่ได้ ไปเร็วดีเจจะดูเฉยไปเลยไปเลยไปเลยจะชนะแล้วจะชนะแล้วโอ้ว้าว ดีเจต้องชนะให้ได้ดีเจต้องชนะให้ได้ ดีเจต้องชนะให้ได้ ไปเร็วไปเร็วดีเจโอ้ เกือบแล้วไปเร็วดีเจไปเร็วดีเจเย้ ดีเจ is winner ว้าว ดีเจมชนะแล้วโว้ว้าวดีใจในขนาดนั้น อ้าวจบคลิปแล้วเหรอ มา ดีเจม play Squid Game EP ที่ 2เกมแกะน้ำตาล นะ
ดีเจมบอกเอ้ยวันนี้ก็จะเกิดวันนี้มันจะมาเล่นเกม Squid Game
DBFC ด้วยมันครับ FC ครับ FC ครับ FC ครับ ดีเจมดูซิมันจะเป็นยังไงเออว้าวจอมืดแล้วมาดูซิ ยอดจริงจะได้อะไร เกมนี้เป็นเกมแกะน้ำตาลนะทุกคนนะ วิธีการเล่นคือถ้าใครแกะน้ำตาลได้ ก็จะชนะไปถ้าใครแกะน้ำตาลพลาดแตก ตายไปจบไปเริ่มเลยยูฮูเรียนได้เลยเนอะ
รูปดาวงั้นเหรอมาง่ายๆชิวๆครับชิวๆครับดูนะครับดูนะครับทุกคนนะนี่มันชิวมากนะครับดูดิ นี่เห็นไหมครับมันชิวมากดูสิ
จะชนะนั่นเนี่ย
ว้าว เย้เห็นไหมบอกแล้วมันชิวว้าว
โอ้ฉันตาย
เออดูที่นี่สิครับเขาตายดิครับเพราะว่าเขากาก
นะครับเออไม่
<laughs>
ดิเจมก็มีเล่นๆก็ยืนทำหน้าสวยๆอย่างนั้นอ่ะเอ้ยหรือไปดิเจมผู้ชายดีกว่าต้องทำหน้าหล่อดิดิเจม is raw <laughs> หน้าเป็นหล่อเนี่ย ว้าว เจมไต่สะพานเล่นเออเว้ย เจมไต่สะพานเล่น เออ
ดิเจไม่เคยลงคลิปเลยเว้ย
อยากดูคลิปอีกอ่ะ มัน เหลือเกิน ดีเจบอก
ว่า
ดูพวกนี้สิเขาตาย แล้วก็เหลือพวกเรา
เออเว้ย
มาเจมชนะอีกแล้ว วู้ ไรเอาโอ้ไรเอากันเหรอเจมดิเจมจะสู้ไหวหรือเปล่า ดูสิ มาโปรดติดตามตอนต่อไป นะ อยากเห็นแล้วว่าอยากเห็นเจมเล่นเกมอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ไม่รู้อะ ฉันเกลียดมันอ่ะฉันเกลียดมัน เกลียดอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ดีเจบอก
เฮ้ยจะได้เล่นมาในวันนี้
จะได้เล่นมันแน่จะได้มันแน่จะได้มันแน่ เสียงดังเนาะ